ทุกท่านครับมาครับ ตื่นเต้นว่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยสิครับเดี๋ยวเรามา ลุ้นนะครับสิครับนะขอให้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีโชคมีลาภกันนะสิครับนะ เรามาจอดลุ้นนะครับสิครับนะถ้าออก45ก็10นะสิครับ นะครับถ้าออก45ก็10นะ สนุกแน่นอน นะ ถ้าออก45ก็10นะ ขอให้ทุกคนนะครับ เพียง ก็วันนี้ครับพี่ครับหวยออกไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่ครับเรามารอลุ้น รอบที่สองกันนะพี่ครับเรามารอลุ้นเลขรอบสองนะ นะพี่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นหวยกันนะพี่ครับวันนี้ก็ มาท่าน เรามาลุ้นหวยกันนะครับทุกคนนะ นั่งลุ้นหวยอยู่บ้านป้าเนี่ยสิ
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาครับ
6 หลักแบบใบ และสลากดิจิตอลนะคะ และสลากการกุศล เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 นาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงค่ะ
มา
ต่อไป หมายเลข8
โหรอบนี้ผมซื้อเยอะมากเลยแม่20 กว่าใบ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่
รอบนี้ซื้อเยอะมากเลยอ่ะ
16 กันยายน
12 ล้านต้องมา12 ล้านต้องมา
2568 ผ่านเว็บไซต์ www.goo.or.th
นะ แม่วันนี้ผมแบบ
หรือแอปพลิเคชัน GOO Lottery Official นะคะ
ผมซื้อเยอะมากเลยนะ
โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ผมซื้อเยอะมากเลยนะ
ต่อไป หมายเลข9
ถ้างวดนี้นะ ออก45กับ10นะ
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมาย
เพียง
เช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงาน
นะ
หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ด ผ่านจดหมายหลอกลวง หรือสื่อสังคมออนไลน์
กลับรถก่อน
รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ GLO Call Center นะคะ หมายเลข 025289999 ค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ
เพียง
หมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
มา เพียง1045ทีแต่ว่า แต่ไปสับดูก่อนสับดูก่อน
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
เนี่ยผมซื้อ1045ทั้งนั้นเลย
จะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลค่ะ
8745 เห็นไหมครับ
หลักที่1
เห็นไหมครับเนี่ย ผมซื้อนะพี่ครับดูนะเดี๋ยวให้ดูไว้พี่ครับ
หลักที่3
เนี่ยผมซื้อเนี่ยโอ้โหเนี่ยถ้าออกมานะแม่งเอ้ย ออก10ก็ได้หรือ45เนี่ยได้หมดเลยเนี่ย อ้าวนี่กลับหัวละ
และหลักที่6 โดยลูกทั้ง6หลักเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
นี่กลับหัวละ เนี่ย 85เนี่ย 78 87เนี่ย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะลูกยางหมายเลขคละกัน
45 45
ท่านประธานจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลัก
78 โอ้ยสี่นะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
มา
4,000 บาทค่ะ
ขอค่าน้ำมันนะปู่นะขอให้ลูกหลานนะวันนี้ลูกเหนื่อยมากเลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
ลูกเหนื่อยมากเลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2ครั้งที่1 เลขที่ออก7
มา
4 0
7
7 4 0ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก7
4
4 0
โอ้โห740ไม่มีเลย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
740
จะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2ครั้งสุดท้ายค่ะ
มา แม่ขอบอกปู่นะปู่นะ740ไม่มีเลยวะเนี่ย โอ้มี7มี477 765นะครับแล้วก็477 987
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
นะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
ถูกวันที่1กี่ว่าแม่ครับจะป่าจะที่จะป่าจะเขา วันนี้ลูกเป็นพลเมืองดีนะขอวันที่1นะ มา
เลขที่ออก5 1 2
512
5 1 2ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
512 512
5 1 2
512
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไป
512 ไม่มี
จะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวจำนวน2ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
512ไม่มี รางวัลเลขท้าย รางวัลเลขท้าย ปู่ย่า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 นะมา
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก3 0 8 3 0 8ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก308
โอ้โหไม่มี รู้เลย ไม่มี38มีเลย มา ทุกท่าน ออก54ทีนะออกถ้า2ตัวออก5410นะ โอ้ผมจะเฮมากเลย มา ขอให้ทุกคนร่ำรวยครับขอ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก7 0 3
เฮ้ยโอ้โห
7 0 3ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก7
จบ
0 3ตัว
ต่อไป2ตัวแล้ว มา4 4 5 1 0
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก5 8
โอ้58
5 8ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้โหแม่งอันเหี้ย 58
รางวัลเลขท้าย 2ตัวงวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช
โอ้ย
2568เลขที่ออก58
แม่งอันดูดิ
รางวัลเลขหน้า3 ตัวรางวัล
โอ้โห 58ดูดิ ออก58ซื้อ 85มา
พร้อมแล้วจะออก1
โอ้โห54ไม่58แม่งเอ้ย เจ้าแม่งดวงมึงดีมากเลยเจ้า โอ้54ก็ไม่ได้
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว
โอ้โห 85 ออก 85ก็ไม่ได้ออก 58 ดูดิ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยก้คันยกเปิดช่องทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
โอ มา
รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก 074 646
โอ้โห
074 646 ฟังอีกครั้งนะคะ
6 4 6 โอ้โห 45ก็ไม่ได้ทำไมอ่ะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
ทำไมไม่เป็น 45 6 4 6 จบ
074